สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการประท้วงในจีนดีกว่านะครับ หลังจากการล็อกดาวน์อันแสนเข้มข้นเนี่ยก็มีการประท้วงออกมากันอย่างดุเดือดมากๆในประเทศจีนนะครับผมมีการประท้วงอยู่หลายจุดหลายที่เลยนะครับผมซึ่งก็มีคนเนี่ยลงข่าวกันมาเป็นระยะระยะนะครับสถานการณ์ในตอนนี้ก็ถือได้ว่าดุเดือดมากๆเลยจริงๆ อย่างในเมืองใหญ่ๆอย่างเซี่ยงไฮ้เฉิงตูหรือแม้แต่ปักกิ่งเองเนี่ยก็มีคนเนี่ยทนไม่ไหวออกมาประท้วงกันเต็มไปหมดเลยนะครับมีการทำลายกำแพงที่กั้นเอาไว้สำหรับกักกันโรคมากมายนะครับผมแล้วก็มีการต่อต้านมีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆเราได้ทำคลิปไปแล้วนะครับผมพูดถึงว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยดีดตัวขึ้นเต็มไปหมดเลยถูกไหมโดยปกติแล้วเวลามีการชุมนุมเนี่ยหุ้นควรจะตกสิครับทำไมมันถึงขึ้นกัน ตรงนี้เองเนี่ยได้ทำคลิปวิเคราะห์ไปแล้วว่านักลงทุนเนี่ยเขาเชื่อมั่นว่ามีการประท้วงหนักขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมีการปลดการล็อกดาวน์เร็วกว่าที่คิดอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะกลับมาเดินต่อ เลยทำให้เหล่านักลงทุนเองคิดว่าเศรษฐกิจจะกลับมาเดินหน้าได้เร็วกว่าที่คาดเอาไว้นะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งของการประท้วงในครั้งนี้เองเนี่ยนะครับผมคือป้ายคำพูดครับปกติเวลาประท้วงเนี่ยเราจะเห็นป้ายประท้วงเป็นแบบชื่อผู้นำหรือว่านโยบายต่างๆ หรือว่าคำพูดที่เหล่าผู้ประท้วงต้องการเรียกร้องออกมานะครับแต่การประท้วงคราวนี้ในจีนเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันออกไปเลยนะครับผมเพราะว่าผู้คนที่ทนไม่ไหวกับมาตรการ zero โควิดเนี่ยออกมาประท้วงกันเต็มไปหมด และใช้สมการเป็นการประท้วงแทนนะครับซึ่งสมการนี้นะครับผมเป็นสมการเกี่ยวกับการขยายตัวอวกาศเฮ้ยแล้วสมการขยายตัวอวกาศของนักฟิสิกส์มันจะไปเกี่ยวอะไรกับการประท้วงวะทำไมเขาถึงเอามาเป็นสัญลักษณ์แห่งการประท้วงกัน โดยคนที่คิดสมการนี้เนี่ยก็เป็นชาวรัสเซียด้วยนะครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสงครามรัสเซียไหมเนี่ยจริงๆไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับคนที่คิดสมการการขยายตัวอวกาศนี้ขึ้นมาเนี่ยคือตัวของอเล็กซานเดอร์ฟรีดแมนนะครับผมซึ่งเป็นนักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ชาวรัสเซีย และไอ้สมการนี้จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการประท้วงเลยนะครับแต่แค่เขาไม่ได้อยากจะพูดออกมาตรงๆ เลยหาทางอ้อมในการประท้วงออกมาไอ้สมการนี้มันสื่อไปถึงคนคิดสมการนั่นก็คือตัวของอเล็กซานเดอร์ฟรีดแมนซึ่งฟรีดแมนเองครับผมมันออกเสียงคล้ายกับคำว่า freedom ครับเขาก็เลยเอามาเป็นตัวแทนในการประท้วงนั่นเองนะครับผมเป็นเหมือนการเรียกร้องเสรีภาพเรียกร้อง freedom แต่พูดตรงๆไม่ได้ไงก็เลยโอเคจะเอาฟรีดแมนเลยเดี๋ยวก็ตรงไปนะครับผมงั้นเอาเป็นสมการมาเลยดีกว่านะครับก็เลยจัดมาเป็นสมการแบบนี้เนี่ยแหละครับคลายข้อสงสัยทุกคนแล้วนะว่าทำไมที่จีนเนี่ยเขาต้องเอาสมการการขยายตัวอวกาศมาเป็นการประท้วงกันนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยการชุมนุมมันก็ลุกลามไปไกลมากๆมากกว่าเรื่องของโควิดแล้วนะครับผมมีหลายๆที่เนี่ยออกมาเรียกร้องถึงเรื่องพรรคคอมมิวนิสต์และเรื่องของสีจิ้นผิงเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยอาจจะทำให้การประท้วงมันลุกลามไปเหมือนในตอนปี 2011 เลยนะครับผมซึ่งทางการจีนเนี่ยก็ได้ทำการลบคำว่ามะลิออกไปเลยนะครับผมเพราะว่า กลัวว่ามันจะเชื่อมโยงกับการปฏิวัติมะลิที่ตูนิเซียนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วและเดี๋ยวรอดูว่าคราวนี้เองเนี่ยการประท้วงนี้จะจบลงยังไงนะครับผมก็หวังว่าทุกอย่างจะจบลงได้อย่างสันตินะแล้วก็คิดว่าจีนเนี่ยจะกลับมาเปิดประเทศได้โดยเร็วนะครับผมอยากให้ทุกคนอยู่กันอย่างสันตินะและตัวผมเองเนี่ยก็เข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีความคิดแตกต่างกันถูกไหมบางคนก็อยู่ฝั่งนู้นบางคนก็อยู่ฝั่งนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูข่าวอย่างมีวิจารณญาณด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามเสนอข่าวจากหลายๆมุมจากหลายๆด้านเพื่อให้เราได้เห็นโลกในหลายแบบนะครับผมแล้วค่อยมาตกผลึกแล้วก็มามองกันว่าอะไรคือสิ่งถูกอะไรคือสิ่งผิดคือผมไม่อยากจะบอกว่าโอเคอันนี้ถูกอันนี้ผิดอันนั้นแย่อันนี้ดีผมอยากให้ทุกคนคิดกันเองมากกว่าเพราะว่าแต่ละคนก็มีบรรทัดฐานของความดีไม่เหมือนกันมีบรรทัดฐานของความถูกไม่เหมือนกันถูกไหมมีบรรทัดฐานของความผิดไม่เหมือนกันก็หวังว่ารายงานไปเนี่ยจะเป็นความรู้ให้ทุกคนไปนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ